สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับพอดีมีหลังไมค์มาปรึกษานะครับว่าอยากจะขอคำแนะนำเรื่องของการคิดคอนเทนต์นะครับให้กับตัวสินค้าหน่อยเพราะตอนนี้เหมือนมันจะจนไอเดียนะครับคือเอาจริงๆแล้วเทคนิคของการคิดคอนเทนต์เนี่ยก็มีหลากหลายนะครับแล้วก็ผมก็สอนเรื่องนี้มาพอสมควรทีเดียวนะครับ ซึ่งก็คงจะเล่าให้จบในคลิปเดียวคงจะยากนะครับแต่เดี๋ยวผมจะพยายามทยอยเล่าเรื่องเทคนิคต่างๆให้ฟังแล้วกันนะครับแต่ว่าเวลาเราพูดถึงการสร้างคอนเทนต์ให้กับสินค้าต่างๆเนี่ยนะฮะมันก็จะมี หลักนะครับผมว่ามันเป็นวิธีการคิดที่ผมมักจะใช้ด้วยนะครับโดยส่วนตัวนั่นเองนะครับก็คือการเห็นก่อนว่าคอนเทนต์เนี่ยจะมี2ประเภทนะครับซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่เราจะเล่านะครับในมิติที่แตกต่างกันนะฮะสองประเภทที่ว่านี่คืออะไรนะครับผมเอาให้เห็นแบบง่ายๆแล้วกันนะครับก็คือมีคอนเทนต์ที่เรียกว่าเกี่ยวกับสินค้ากับคอนเทนต์ที่เกี่ยวโยงกับสินค้านะครับ เอ๊ะคุณแก่เล่นเล่นตลกคำหรือเปล่านะครับจริงๆมันคือการโฟกัสเรียกว่าการพยายามที่คุณกำลังดูว่าคุณกำลังเล่าเรื่องนี้นะครับคุณเล่าเรื่องนี้ในความที่มันสัมพันธ์อย่างไรนะครับกับตัวสินค้านั่นเองนะครับคือภาษาไทยอาจจะแค่คำนี้คำว่าเกี่ยวกับกับคำว่าเกี่ยวโยงนะหรือบางคนเรียกว่าเกี่ยวเนื่องก็ได้นะฮะภาษาอังกฤษเรียกว่า about หรือคำว่า relate อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าอย่าไปสนใจว่าคำคืออะไรนะผมให้เห็นภาพนี้ก่อนนะครับเวลาเราพูดคำว่า ใช้คำว่าอะไร สมมุติถ้าเกิดเราขายรถเนี่ยนะฮะถ้าเราขายรถนะคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับรถนะฮะเราไม่ได้พูดทุกอย่างเกี่ยวกับรถนะเรากำลังพูดถึงคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับรถซึ่งเป็นสินค้าของเราใช่ไหมฮะเราจะโฟกัสเรื่องของการทำให้นะครับทำให้คนฟังหรือคนดูเนี่ยรู้จักสินค้าของเรานั่นเองนะนี่คือ key สำคัญนะครับ เวลาเราพูดคำว่ารู้จักสินค้าของเราก็คือเข้าใจว่าสินค้านั้นเป็นอะไรสินค้านั้นเป็นอะไรนะครับ มันต่างจากอันอื่นยังไงอันนี้เป็นต้นซึ่งพวกนี้ถ้าเกิดเราพูดถึงการขายรถคืออะไรรู้จักคุณสมบัติสมรรถนะจุดเด่นต่างๆนะครับนั่นคือการให้เรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับเพราะฉะนั้นคือนี่คือว่าคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับสินค้านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอย่างแรกเลยคือเจ้าของธุรกิจวันนี้นะครับคุณทำให้คนเข้าใจหรือเปล่าว่าสินค้าของคุณนะครับเป็นอะไรบริการของคุณเป็นอะไรบริการของคุณต่างจากคนอื่นอย่างไรบริการของคุณมีจุดเด่นอะไรบริการของคุณมีเงื่อนไขอะไรเป็นต้นนั่นคือเรียกว่าด้วยเรื่องของแบบว่าเฮ้ยนะครับสินค้าบริการของคุณทำให้เขาเข้าใจให้ได้และนี่คือคอนเทนต์ชุดที่เรียกว่าเกี่ยวกับสินค้านะครับ และไอคอนเทนต์ที่มันเกี่ยวโยงกับสินค้ามันคืออะไรนะครับก็คือมันไม่ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสินค้าโดยตรงหรอกแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่สินค้าของคุณน่ะมันจะไปก่อให้เกิดกับไอ้เรื่องพวกนี้กันตามมานะครับเขาเรียกว่าเกี่ยวโยงเช่นอะไรนะครับคือ คือคุณไม่ได้ไปขายเรื่องการรักษารถ แต่คุณรู้ว่าคนซื้อของไปเนี่ยคุณต้องรักษารถต้องเป็นเรื่องของการรักษารถก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามมานะครับนะฮะหรือมีรถแล้วจะทำให้ไลฟ์สไตล์เป็นยังไงนะครับมีรถแล้วจะก่อให้เกิดประโยชน์อะไรกับชีวิตอะไรเป็นต้นนะฮะนี่คือสิ่งที่มันเกี่ยวโยงนะครับมันคือเกี่ยวโยงเนื่องมานั่นเองว่า ตัวสินค้าบริการของคุณจะนำไปสู่อะไรนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าบางคนถนัดเนี่ยเขาจะทำพวกเขาเรียกว่า mind map นั่นเองคือการโยงแบบว่าเอ้ยเนี่ยโยงไปปุ๊บเกิดการดูแลเกิดการแฟชั่นเกิดท่องเที่ยวแล้วว่าไปนะครับ ซึ่งเวลาเราพูดคำว่าโยงเนี่ยนะครับมันอาจจะโยงแบบทางตรงทางอ้อมก็ได้นะครับเช่นโยงว่าการมีรถนำไปสู่จุดๆๆๆก็ได้นะครับหรือ เหตุการณ์อะไรบางอย่างนำมาสู่การมีรถก็ได้ <laughs> นะครับมันสามารถคิดได้หลายแบบนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นเทคนิคของกระบวนการการคิดเลยแหละนะครับซึ่ง บางคนเนี่ยนะครับเขาจะทำลักษณะแบบนี้นะเขาเวลาทำเวิร์กช็อปเนี่ยให้บอกว่า นึกถึงรถคุณนึกถึงอะไรบ้างใช่ไหมฮะนั่นคือสิ่งที่สมองมนุษย์จะนึกออกว่าเอ้ยนึกถึงรถนึกถึงอะไรนึกถึงพ่อแม่นึกถึง หนี้ <laughs> นึกถึง การเที่ยวนึกถึง เด็กนึกถึงกฎหมายนึกถึงค่าปรับนึกถึงคืออะไรที่มันเกี่ยวโยงกับรถเนี่ยเขาเอามาหมดนะฮะแล้วเดี๋ยวเขาจะโยงจัดเป็นกลุ่มกันว่าอ๋อนี่โยงเรื่องช้อนข้อระวังเมื่อคุณต้องมีรถข้อที่คุณต้องทำเมื่อมีรถอะไรอย่างนี้เป็นต้นมันจะเกิดเรียกว่าสิ่งที่มันเกี่ยวโยงกับสินค้านั่นเองนะครับนี่คือเนื้อลักษณะของการคิดนั่นเองนะครับเพื่อการคิดนะเพราะฉะนั้นคือเมื่อเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 อันที่ผมจะพูดบ่อยๆก็คือ content about product แล้วก็ content around product นะครับแน่นอนว่าเวลาพูดคำว่า content about product เนี่ยมันคือการขายของชัดเจนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น content around product เนี่ยมันไม่ได้เป็นการขายซะทีเดียวนะแต่มันเอื้อนะครับมันเอื้อทำให้กับการขายหรือทำให้ ลูกค้าเราเนี่ยนะครับมีเรื่องนะครับมีเรื่องเกี่ยวกับสินค้าบางทีอาจจะเป็นเรื่องของลักษณะของการหลอกหลอนเนี่ยนะคือหลอกหลอนคือแบบว่าทำให้เขาคุ้นๆกับมันไปเรื่อยๆใช่ไหมครับคุ้นกับมันไปเรื่อยๆแล้วก็ทำให้เขาเคยชินนะครับกับสินค้าประเภทนี้อะไรเป็นต้นนั่นเองนะครับหรือบางคนจะเรียกว่าเรื่องของการทำพวก social content ก็ได้นะคอนเทนต์ที่สามารถที่จะคุยเรื่อยๆทุกวันทุกวันนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการอธิบายแบบเร็วๆนะฮะซึ่ง Content around Product เนี่ยมันจะมีหลายแบบมากเช่นเรื่องของประโยชน์การใช้งานเทคนิควิธีใช้ความบันเทิงจากสินค้ามีสินค้านี้จะทำให้เกิดความรู้สึกอะไรรู้สึกกลัวกังวลอะไรก็ว่ากันไปนะครับการแก้ปัญหาต่างๆแรงบันดาลใจและอีกเยอะแยะมากมายนะครับอ่ะ ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันคือการโยงไปเพราะว่าเราจะบอกว่านะครับเวลาเราคิดเรื่องคอนเทนต์สินค้าเนี่ยนะครับ คุณต้องเข้าใจก่อนมันมี2ประเภทนะฮะคอนเทนต์เกี่ยวกับคอนเทนต์เกี่ยวโยงนะครับซึ่งถามว่าอันไหนดีกว่ากันผมบอกว่ามันจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้นะมันขึ้นอยู่กับบริบทนะแต่ณตรงนี้เนี่ยนะครับเรากำลังให้เห็นว่ามันมีอะไรมากกว่าตัวสินค้านะครับเวลาเราอธิบายคนเนี่ยเราต้องอธิบายบอกว่านะครับแน่นอนคุณต้องทำอย่างแรกคือทำให้คนเข้าใจสินค้าของคุณนะครับแต่ นอกจากสินค้าของคุณแล้วมันมีเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันนะมีคำใหม่อีกนะแต่โอเคคุณเรียกว่าเกี่ยวโยงเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องอะไรก็นี้ก็แล้วแต่นะผมก็แล้วแต่คำไทยนะแต่ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับคือเรื่องที่มัน ไม่ใช่เป็นเรื่องของตัวสินค้าแต่เป็นเรื่องที่มันต่อเนื่องมานะครับคุณก็ไปคิดต่อได้นั่นเองนะครับลองจะใช้โมเดลแบบไหนก็ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวไว้ episode หน้านะครับเดี๋ยวผมสัญญาไว้ก่อนแล้วกันนะครับว่า episode หน้าเดี๋ยวผมจะเอามาแชร์เทคนิคแล้วกันนะครับเทคนิคง่ายๆที่แบบว่าเวลาเราคิดเรื่องของคอนเทนต์เนี่ยนะครับเราคิดอะไรบ้างเพราะสำหรับผมนะไอคอนเทนต์เกี่ยวกับสินค้าเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็คงเล่าได้แหละนะครับแต่ไอคอนเทนต์ที่เกี่ยวโยงกับสินค้าเนี่ยนะครับบางคนบอกจะเล่าอะไรมันมีอะไรให้เล่าใช่ไหมครับเพราะว่า ส่วนมากเราจะโฟกัสกับตัวสินค้าเป็นหลักนะครับแต่มันก็มีเทคนิคอยู่นะมันมีสิ่งที่เราสามารถที่จะเอามาใช้รอบตัวเราไปแหละนะฮะลองมาใช้กันดูได้นะครับเดี๋ยวเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว episode หน้าผมจะหยิบมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับแต่ episode นี้ เอาให้เข้าใจก่อนนะครับเรื่องของ2ประเภทเกี่ยวกับคอนเทนต์สินค้าของเรานะครับ ชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับแชร์กันได้นะครับหรือมีปัญหาอะไรนะครับเด้งมาคุยใน inbox นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะได้เอามาตอบใน episode ถัดไปเรื่อยๆนั่นเองครับแล้วก็มีแปะ เรียกว่าคำถามต่างๆไว้เรื่อยๆนะครับอย่าง episode นี้ก็มาจากคำถามที่มีคนเด้งเข้ามาปรึกษาเองนะครับติดตามกันได้นะครับ YouTube Facebook แล้วก็ Podcast นะครับแล้วติดตามกัน episode หน้านะครับว่าจะหยิบเรื่องไหนคุยกันอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ